ตกลางค่ำกลางคืน คอยหยิบยืนความทุกข์ทุกครอบครัว นั่งละมีดกรีดยางและนึกกลัว ภัยรอบตัวก็ต้องทำเพราะจำใจ ยืนตัดยางแล้วคิดชีวิตคน หนีไม่พ้น ความทุกข์สุขาไหน
สวัสดีครับผมหนุ่มทองแดงเลงระยะเตือนครับวันนี้ จะมาตัด ยางให้ดูกันที่ว่าทาหน้ายางไว้เมื่อวาน ดูว่าคุณภาพ ยางจะออกดีไหมหรือว่ายางจะนิ่มขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันที่น้องอ๋อนี่ขวางนู้ อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องออนนี่หรือน้องสาวเคนซาค่ะ วันนี้มาตัดยาง ที่ทายางเมื่อวาน ค่ะรู้สึกว่าเปลือกนิ่มมากค่ะ
เปลือกยางจะนิ่มกว่าเดิมเยอะเลย
ค่ะ
รู้สึกว่าหน้ายางที่ว่าชื้นๆอยู่มันก็ แห้งดีเหมือนกับว่ามันมันจะรีดน้ำดีด้วย
ค่ะไหลดีด้วย
ดูดูน้ำยางจะไหลดีกว่าเดิมเยอะเลย โอเค
ต้นต่อไป
ไปดูต้นต่อไป นี่ก็ดูต้นต่อไปเลย นี่ ดูลักษณะการตัด รู้สึกว่ามันจะออกดีกว่าหน้ายางที่ว่า เราปล่อยทิ้งไว้โดยว่าไม่ทาหน้า รักษาหน้ายาง อันนี้ที่ว่าเรามาทานี้มันจะดีกว่าเยอะเลย ยาน้ำยางก็ไหลดีพุ่งกระฉูดเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าได้ใส่น้ำมันซุปเปอร์เลย ดูดูน้ำยาง ที่ไหลย้อยลงมา น้ำยางไหลย้อยลงมาไหลย้อยดีมากมาก <laughs> บรรยากาศวันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ เริ่มจะร้อนๆนิดหน่อยแล้วตอนนี้ก็ ถ่ายทำอยู่ที่เวลาเจ็ดนาฬิกา แดดดีด้วยตอนนี้ แดดมาเร็ว ช่วงนี้ เดี๋ยว จะพาไปดูอีกสักสองสามต้นแล้วก็เดินไปดู ที่ว่าเราได้ ตัดไปเล็กมาถึง ดูว่า น้ำยางจะไหลดีขนาดไหน หลายๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ จะได้พาไปเอิบได้ไปซื้อมาใช้กันมั่ง นี่ น้ำยาง ไหลเร็วมากจากที่ว่า ปกติช่วงนี้ มันก็ไม่ค่อยซึมสักเท่าไหร่ โอเค ดูลักษณะ น้องออนนี่หรือว่าน้องสาวเคียนซาของเราตัดกันก่อน นี่พระท่านว่า ให้เอาแต่พอประมาณ ทำอะไรก็ได้ทางสายกลางคือดีที่สุด เราจะตัดขี้หนาขี้บางเกินก็ ก็ลำบากเราก็ต้องตัด
เพิ่งตัดไปเมื่อกี้
เราก็ต้องตัดไปตรงที่ว่า พอพอดีอย่าให้หนาหรือว่าอย่าให้บางจนเกินไป คำว่าพอดี รู้สึกว่าหน้ามันจะตัดนิ่มกว่าเดิมเยอะ แล้วก็หน้ายางที่ว่าได้ทาแล้วก็ผ่านมามันจะรักษาโรคได้ดีด้วย ดูหน้ายางมันจะไม่เหกไม่หันเลย ไม่เหกไม่ ไม่ถึงกระดูกเข้าไปเลยจากที่ว่าข้างบน ถึงเห็นเนื้อไม้เลยตอนนี้ นี่แล้วก็ผมจะพามาดูต้นนี้ดูเมื่อกี้ก็แข่งจอกไปดู นี่คือต้นที่ว่าตัดไป ได้สักพักแล้วดูน้ำยางที่ไหลออกมา เดี๋ยวนี่คือ จอกพลาสติกที่ว่าหลายๆคนถามมาว่าใช้ได้ทนไหมก็ใช้มาเป็นปีสองปีแล้วเห็นก็ยังใช้ได้ดี จะลองเท เทใส่จอกลูกเล็กดู ว่าจะได้สักเท่าไหร่ มันก็แข็งไปในจอกเสีย หน่อยหนึ่งแล้ว ก็ได้เอาได้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ ก้อนจอก เดี๋ยวพาไปดูในหลายๆต้น แต่ก็ถือว่าออกดีกว่าเดิมเยอะ นี่มาดูต้นนี้กันโอ้เป็นอลังการมากเลย ออกเต็มจอกเลยดู นี่จากปกติที่ออกนิดเดียว ในขี้ยางแล้วอยู่ใต้ท้องนู้นนิดเดียวเอง ออกดีมากเลยตอนนี้นี่คือต้นแรกที่ว่าตัดไปเมื่อกี้ ยางก็งดแล้ว แสดงว่ายาตัวนี้ได้ผลรักษาหน้าแล้วก็ คล้ายๆกับมีสารเร่งน้ำยางนิดๆหน่อยๆให้ยางมันออก แต่ว่า ยางส่วนใหญ่เออยาส่วนใหญ่ที่ว่าเอามาทารักษาหน้ายางนี้ ส่วนใหญ่มันจะทำให้ยางงดเสียด้วยซ้ำแต่เหมือนยาตัวนี้ทำให้ยางออกแล้วก็ หน้าอะไรก็แห้งดีด้วย อืม นี่พามาดูที่น้องออนนี่ตรงนี้ ตรงนี้ดูดูขี้ยางที่ว่า
ปฏิเท่านี้
นิดเดียว แล้วก็ตอนนี้ก็ครึ่งจอกที่ว่าทาแล้วก็ตัดวันนี้
แล้วก็ยังย้อยด้วยยังย้อย
แล้วก็ยางก็ยังย้อยอยู่โอ้
นี่คือ
ใช้ได้แสดงว่ายาตัวนี้ราคาร้อยร้อยนิดนิด นี่ถึงไง พาสองคนนี้มาด้วยเอาหวัดดีหน่อยน้องพิพัฒน์ ดีครับ
สวัสดีครับ
เอา พี่มังกรนี่ก็ ตอนนี้เป็นเวลาปิดเทอมปิดเทอมแล้วก็ พาลูกๆมาอยู่กะน้ำน้อยในป่ายาง ไม่ใช่กะน้ำน้อยปลายนานะกะน้ำน้อยในป่ายาง ก็สร้างไว้เพลงละหลัง พากันมาอยู่ในป่ายาง ป่ารถมาส่งกันเนี่ย นี่ถ้าว่า ยางออกใช้ได้แบบนี้ก็สามารถซื้อกันมาทาได้ ทาครั้งหนึ่งก็ อยู่ได้ถึง ถึงเดือนหนึ่งนะเดือนหนึ่ง เอาโอเคถือว่าวันนี้ก็เป็นประโยชน์ ถือว่าไม่มากก็น้อยให้คนที่ว่าเข้ามาดูคลิปนี้ก็ สามารถได้รู้ว่ายางตัวที่ยารักษาหน้ายางตัวที่ผมใช้นี้คุณภาพจะ ดีไม่ดีขนาดไหน วันนี้ก็ให้น้องสาวเกียนซาน้องมังกรและก็น้องพิพัฒน์ลาคลิปนี้ปิดคลิปนี้หน่อย
ค่ะขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ แล้วก็ติดตามพวกเราต่อไปคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
เอ ก็อย่าลืมที่จะเข้ามากด subscribe กดติดตามกันด้วยติดตามครอบครัวของหนุ่มทองแดงและสาวเคนซาน้องพิพัฒน์และก็พี่มังกร ลากันไปก่อนบ๊ายบายดุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ แล้วก็สับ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 
แล้วก็ สับตะไคร้ สับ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  อย่าลืมสับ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 ตะไคร้
สับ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 
สับไปเลยสับสับสับ
สับสับสับ
สับตะไคร้สับสับโอเค
โอเค
สับแล้ว
สับแล้ว